ราศีกรกฎ ด้านการงาน ระยะนี้การงานมีแนวโน้มที่จะได้สนับสนุนจากหัวหน้างาน แต่ภาระก็มาด้วยความยากลำบาก และต้องอดทนต่อคนรอบข้างที่อาจจะมีไม่ชอบหน้าคุณบ้าง แต่อย่าไปใส่ใจแค่ทำถูกต้องก็พอแล้วค่ะ ด้านการเงิน ในช่วงนี้การเงินยังพอไปได้ เพราะคุณเองคิดว่ามีน้อยใช้น้อย แต่ถ้ามีมากคุณก็คิดจะเก็บเงินที่เกินความจำเป็นต่อการใช้ นั่นถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะ ด้านความรัก ใครที่มีปัญหากับคู่ครอง ขอให้พยายามอดทน เพราะหากสูญเสียเขาไป คุณอาจจะหาใครที่ดีพอขนาดนี้ยาก แต่ตัวคุณเองเป็นคนไม่ค่อยปล่อยให้ตัวเองเศร้านาน ไม่ค่อยง้อใครด้วยค่ะ ท่านต้องการดูดวงกับอาจารย์รตีแบบส่วนตัว ผ่านแอปพลิเคชัน LINE สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 094-354-5445